สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้วันที่หกกรกฎานะคะหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสายวิ่งสายรูดคือศูนย์นะคะ ศูนย์เรามา วี ไอ พี หลักร้อยนะคะ ก็ขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี นะคะเนาะ เมื่อวานนี้หวยเราหลุดเนาะ ถือว่าหลุดเป้ ถือว่าหลุดเนาะ เข้าหลักร้อยก็ไม่มีผล <laughs> ก็มาลุ้นกันวันนี้นะคะ มาลุ้นกัน วันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสายวิ่งสายรูดคือสี่นะคะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี้คือตัวกันของเป้เนาะ อืม เป้ให้ตัวกันเนาะ ก็วันนี้ก็ขอให้เป็นวันโชคดีนะคะ ปังๆรับเงินทุกคนเนาะ อ่า เมื่อวานนี้ <laughs> ขอเล่านิดนึง เมื่อวานนี้ก็ไฟไหม้ที่ เอ่อ อะไรอะ แถวลาดกระบังใช่ไหมเนาะ โอ้ ทำไมมีแต่เรื่องเลยอะเนาะ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ แต่ว่าไม่มีคนเจ็บใช่ไหมเนาะ ก็เอออะไรก็ประเดประดังมาเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจไปถึง เอ่อ คนที่เดือดร้อนเนาะ อยู่ละแวกใกล้เคียง ก็ส่งกำลังใจสู้ๆกันนะคะ ก็ อ่า วันนี้ก็ขอให้เป็นวันโชคดีนะคะ ปังๆรับเงินทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ